นี่2 ขวบเล่นนี่แล้วเล่นเองด้วยเล่นเองด้วย
เฮ้ยเก่งอ่ะอ้วน เก่งไหม
เก่ง เฮ้ย ถ่ายไปลูกอ่ะ
หมามี
หา เต็มอะไรครับ ทุกคน Star Party อยู่นะครับ ถ้าอยากส่งได้เราส่งตอนนี้ ไม่ขึ้นเลย Star Party ไม่ขึ้นเลย
อ่ะเปลี่ยนมือกระทันหัน อุ้ยคุณจ๋าส่งมา 1,000 ดวงนะคะคุณจ๋าจิตินานขอบคุณนะคะ อัญญาทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยโอ้ย อ้วงโถ เดี๋ยวมันก็พังหรอก อันนี้ใครให้มานะ ล้อเป็นไฟด้วย ใครให้มาพี่ปุ๊กจำได้ไหมอันเนี้ย อ๋อใช่เหรอ อ๋อของน้องเนยน้องเนยโชติกาส่งมาให้ ของคิด คิน อะไรวะ คินคินคิสเวอร์อะไรประมาณเนี้ย เป็นแบรนด์ ของเล่นเขาแหละ รถดุกดิกของน้องเนยนะเอ้ยระวังลูกไอ้รถดุกดิกขาถ่ายนะ
เดี๋ยวพ่อจะจัดการ
ถ้าจะซื้อของเล่นให้เด็กสักชิ้นหนึ่งมามีแนะนำเป็นอันนั้นเลยจริงๆเพราะว่าราคาดีแล้วก็
เชียร์ดาวด้วยดาวขึ้นบ้างกันเนี่ย เอ้ย
แข็งแรงมาก
เหลือเวลาอีกนาทีครึ่ง
ก็คือที่ TP ใช้เนี่ยใช้มาตั้งแต่แบบ ขวบหนึ่งอ่ะจนถึงตอนเนี้ยเบบีใช้ต่อแล้วมันก็ยังไม่พังเธอลูกฉันเล่นแบบสมบุกสมบันมากเลยนะ
พาไปดูหน่อยสิ
อ๋อนี่ป้าปุ๊กเอามายืนยันอ๋อนี่ไง
พาไปดูพาไปดู
วิลัมโบกินี่ด้วยนะ1,900เอง
ไปดู
เธอเอาไปหน่อยดี
ทำอะไร ในไม้มีอะไรลูก ทุกคนอ่ะเชียร์ดาวกันต่อเราเหลืออีก1 นาทีเท่านั้น อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับร่วมกันทำ Star Party ครับ เฮ้
แต่ว่ามันไม่ยาวเท่า อันนั้นที่ใส่ทีแล้วคือพูดอะไรไม่ได้ยินเลย เวลาเดินก็ต้องมอง มองอะไรไม่เห็น
ยิงดอสเลยเหรอ ยิงถังน้ำพ่อเหรอ ไม่ได้อีกแล้ว อีก10 วิสุดท้าย อ่ะขอบคุณเดี๋ยวขอบคุณผู้ส่งดาวก่อนตกลงวันนี้ไม่ได้คุณจ๋าส่งมา1,000 ดวง คุณจ๋าส่งอีก1,000 ดวงยังไม่ทันอีก2 วิสุดท้ายยังไม่ได้ครบเลย50 ดาว50ทำซับเรียบร้อย ขอโทษด้วยนะคุณจ๋า ไม่สำเร็จขอบคุณนะครับ ส่งมาให้2 รอบเลยแต่ก็ยังไม่สำเร็จเลย เฮ้ย
ยาหันมายิ้มให้มันไม่ได้ยา อัญญา อัญญา อัญญา
มีคนบอกพี่ธีแต่งตัวน่ารักจริงๆน้องพีอ่ะก็แต่งตัวแบบนี้ แต่ว่ามันมีอุบัติเหตุนิดหน่อย
แต่
แต่มันมีอุบัติเหตุนิดหน่อยเข้าใจกันได้
มาฉีดรถสิลูก ไปฉีดตั้ง
คุณจ๋าส่งมา 2,500 เลย
ไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเรามาพยายามกันใหม่
No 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 no
พ่อจะตั้งใจเชียร์มากกว่านี้
วันนี้ตั้งใจแกล้งลูก เฮ้ยทำไม น้องพีไม่เปิดน้ำสิ เอาเนี่ยเล่นเลยมาเป็นอันนี้แล้วเดี๋ยวให้เข้าบ้านเลยนะไปปิดน้ำ
ร้องเพลงด้วยถ้าเผื่อจะเล่นน่ะ
ปิดน้ำ
โอ้ my dog ด้วย
เดี๋ยวให้เก็บสายยางให้ ไม่ต้องเลยพอแล้ว แหมทำตัวน่าสงสารแล้ว
หนูทำเละหมดเลยเนี่ย โอเคปาสำนึกผิดก็ดีแล้วลูกปาไปตรงโน้นไปเร็ว เอ้าน้ำหมดแล้วอ่ะ อุ้ย <laughs> ไม่เล่นด้วยละ ไม่กรีด
อ้าวเอามือไปลูบ อีแล้วลูกเอ้ย รู้ว่าน้ำสะอาดแต่ถ้าหนูเล่นหมดเดี๋ยวไม่มีน้ำอาบ
คุณกระต่ายส่งมา100ดวง
นก อ๋อไอวาดูนกเหรอคะ
หนูลองเรียกใครลูก ลองเรียกใครคะ
นี่เหตุผลน้องพี่ไปแล้วน้องพี่น่าจะ
ชี้หน่อยอะไร
ขัดใจใช่ไหม
อ๋อนก
ของพี่ก็ยังไม่หมดอ่ะ พี่เล่นเยอะกว่าพี่ก็หมดไปแล้วไง เนี่ยเดี๋ยวของพี่หมดก็ไม่ได้เล่นแล้วเหมือนกัน ทิ้งเลยใช่ไหมทิ้งเลยใช่ไหม เสียใจอะไรเล่า อันนั้นเติมมาเหรอ สุดท้ายนะ พอแล้วนะ น้ำตาหรือน้ำตา ครั้งสุดท้ายแล้วนะอันนี้สุดท้ายนะ โอเคไหมเดี๋ยวไม่มีน้ำอาบนะน้องพี
โอ้คุณย่ามา เอาถอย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 ทุกคน
ไปเดี๋ยวคุณย่าจะจอดรถตรงนี้ ได้เดี๋ยวให้คุณย่าเข้ามาก่อน
อืม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆ
โอ้ยเขาจะสวัสด
อ๋อสวัสดี โอ้ยหาย่า โอ้ไปหาปู่ด้วย
สวัสดีค่ะ น้องพีเข้าบ้านลูก เดี๋ยวพี่น้องเข้าไม่ได้มานี่หนูไปเกะกะเขา น้องพี่
บอกจะเกะกะก็ไปเกะกะเลย
พี่จะเข้าบ้านมานี่
เดี๋ยวเราไปไอ้นั่นใช่เหรอ
เวียนเทียน
ไม่ที่ดูใจยัง
อ้าวแล้วก็เก็บไปเลยไหมล่ะ
เราอาบน้ำให้รถได้ไหมอะนะโบ โอ้ครับนะโบเราอาบน้ำให้รถได้ไหม
พี่เหมือน มีใครบ่นอะไรเหรอ ใจเย็นๆอ๋อเขาเม้นมาว่ารำคาญผมเลี้ยงเด็กทำไมไม่รัดผมให้เรียบร้อย <coughs> ก็รัดเรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ว่าพอเขาไปวิ่งเล่นแล้วมันก็หลุดก็ธรรมดาเนาะธรรมชาติธรรมชาติ แล้วเขาก็กำลังสนุกกันอ่ะก็ไม่อยากจะมารัด
เลิกไป
บางทีเราก็อยู่กับความไม่ต้องเนียบตลอดเวลาก็ได้น้อง
เขาจะไม่กดอีก
ลองไหม
อันนี้ก็ตอบว่าช่วยบล็อกด้วยอ๋อไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเขาก็แบบ มีความคิดเห็นอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าโอเค ก็พอจะบล็อกคนที่ เปรียบเทียบ อันอย่างนู้นอย่างนี้คนนั้นดีกว่าคนนี้เก่งกว่าอะไรเงี้ยพอบล็อกอย่างนี้บล็อก
วันนี้วันวิสาขะนะคะทุกคน
ใช่อย่าลืมไปเวียนเทียนกันนะ
ลบบอกพ่อกับแม่ไปมาแล้ว4 วัดเธอ
จริงปะ ไปไหนมาไปวัดไหนมาเนี่ย
วัดบางจันทร์วัดบางพีวัดบางนาใน อ๋อบางพีใหญ่ บางพีกลางด้วย
คุณสวรักษ์ส่งมา99ดวง
อ๋อเนี่ยนะ 101
ไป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 ลูก
ไอ้ยู ไอวาเอามือมา
คุณอารยาส่งดาวมา400ดวง
เดี๋ยวเข้าบ้านล้างมือเลยนะอัญญา โอเคไหม ล้างมือนะคะเดี๋ยวไปล้างมือนะเข้าบ้านแล้วล้างมือโอเคไหม
ป่าป่าป่าอ่ะเราจะเข้าบ้านกันแล้ว
เดี๋ยวนี้นุ้ย ซักแล้วเก็บเลยนะลูก
โอเคทุกคนในวันนี้เราไลฟ์ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> โค้งโค้งเลย ชุดสาวน้อยน่ารักมากจริงๆสองคนนี้จริงๆก็ใส่ชุดเหมือนพิธีใช่ไหม แต่ว่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อย
แหมโอ้คุณฉันพูดผิดชื่อกัน
<laughs> ไม่ได้เลยไปยุ่งกับลูกเขาไม่ได้ อัญญาออก
ไอวาไม่ใช่ไอวาคนผิด
คราวนี้ไม่ใช่ไอวา
ไอวาฉันไม่ผิดนะ
<laughs> โอเคทีพีเข้าบ้านไหมลูก
อ้าวยังไม่เข้าอีกเข้าไปแล้วนี่ เข้าไปยัง
ได้ยินเสียงแปะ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 
ทำอะไรกันทำอะไรกันแอบไปเติมน้ำเหรอใครอนุญาต
ข้างในบ้านไม่ให้เล่นน้ำนะลูก
ใครอนุญาตครับแล้วบอกว่าอันเมื่อกี้อันสุดท้ายไง
ไม่มีคนอนุญาต
แล้วทำไมถึงทำ
แล้วผมว่าอะไร
ไม่เอา
เปียกไปหมดแล้วเนี่ยเวลาเดินต้องระวังนะเดี๋ยวมันลื่น
นี่มีต้นไม้หนูด้วยนี่เขาให้ต้นไม้หนูมานี่
ขอโทษ
นี่ต้นไม้หนูจะปลูก
ไม่ใช่ขอโทษก็พอนะลูก มันต้องรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมั่ง
อันนี้เขาให้ต้นไม้หนูมา
อ่ะ
พี่ก็ให้ต้นไม้หนูมา อ่ะ
อันนี้ฉีดอันนี้ต้นอะไรนะ ที่เขาให้มา
วาสนาอะไรไม่รู้ นะครับ
ไปเข้าบ้านครับ
ใครรู้มั่งนี่ต้นอะไร
ค่ะเดี๋ยวหนู
เขาให้มา
ถ่ายถามพี่มัดพี่มัดน่าจะรู้
เราก็อยู่ในดิน
อันนี้ไงเขาทำให้อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย รดน้ำต้นไม้น่ะ
ลดได้อย่างนี้ถูกต้องต้นไม้ต้องการน้ำ
เรา
อะไร
ไม่ไง ฉีดดีๆยังมีอยู่มีนี่
มีอีกนิดนึงหนูตั้งสิต้องตั้งตรง
ตั้งดีๆตั้งดีๆค่ะ
ป่ะป่ะป่ะ ยิ่งเหนื่อยเลยเหนื่อยยังอยากเข้าบ้านยัง
เอาไปฉีดหน้าบ้านสิเข้าบ้านนะเข้าบ้าน
แล้วเขาต้องไปยืน
โอเคโอเคน้องพี่เหนื่อยแล้ว
ไปครับโอเคเดี๋ยวเราปิดไลฟ์แค่ตรงนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับ